ลูกค้าที่อยากได้รถกระบะใช้สักคันนะครับ แล้วก็อยากได้กระบะที่ออปชั่นเยอะๆ ออปชั่นครบๆ พร้อมใช้ แล้วก็ราคาที่ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ นี่ผมแนะนำคันนี้เลย เอ็น พี สามร้อย จากค่ายนิสสัน นี่ดูข้างหน้ามีไฟ daytime ให้ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แสงสีขาวด้วยนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว อี แอล ตัวสูง Caliber นะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในว่าออปชั่นที่มันเยอะมันครบเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวพามาดู นี่เริ่มจากประตูก่อนเลยเนี่ย keyless นี่อ่านี่ยังไม่หมดเยอะมาก อ่ามาดูหน้าจอเขาก็จะมีเป็นเข็มอนาล็อก แล้วก็มีดิจิตอลตรงกลางนะครับ พวงมาลัยอ่ะพวงมาลัยอ่าเป็น multifunction ที่ multifunction ของจริงนะครับ เป็นตัวนี้ฝั่งเครื่องเสียง ตัวนี้ฝั่งหน้าปัดนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยว ไม่มีที่เสียบกุญแจนะคันนี้ push start นี่ครบๆแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี ให้ อ่า แล้วกระบะคันใหญ่อ่ะ ถอยยาก ตัวนี้มีกล้องหลังให้นะครับ ไม่ต้องห่วง นี่ ราคาก็ไม่ได้แรงนะครับ คันนี้อยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ออกรถ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ได้ออปชั่นครบๆแบบนี้ ต้องนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย เท่านั้นนะครับ สนใจสั่งจองคันนี้ได้เลย ผมพร้อมส่งทั่วประเทศเลย เก้าร้อยหกสิบ เท่านั้นนะครับ ได้ออปชั่นครบๆแบบนี้ คุ้มมากเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ